อันนี้สูตรคั่วเชฟกอบเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่จาน
ลาบไก่
เอาจานไว้นะแท่ง
โอ้ฟดดอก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 เป็นแต่แซ่บอีหลี สมุนไพรอย่างหลายเด้อ เอา
ออกจากเฮียนเฮาก่อน
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดนี้นี่ตำบักหุ่ง
แซ่บขนาด จับเด้อ
โอ้ป่าเราเป็นผู้ตำครับ
เอาบอลแม่บาทก่อนนะ
โอ้ตำบักหุ่ง สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วในช่องของหนุ่ม กอล์ฟ พาแซ่บครับมื้อนี้ เมนูแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
จัดไปจัดไป
ลาบ ลาบไก่บ้านครับกับ ต้มไก่บ้านพี่น้อง
จัดไปของแซ่บ
ลาบไก่บ้านสูตรคั่วเชฟกอล์ฟครับพี่น้องมื้อนี้ผม บ่ได้เฮ็ดครับผม มีพ่อกับลุงเฮ็ดครับพี่น้อง
ก็บอกว่ามึงสันมึงย่างมึงนอนอยู่นี้เป็นไงทางมันก็นอนลง
ชำแหละหนังออกกันครับพี่น้องเดี๋ยว
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
อันนี้เออ เออคันหมอดำก้นดำก็สิใส่หั่นน่ะนะความหมาย
ขั้นตอน ลอกหนังออกกันครับพี่น้องนี่ ผู้ชำนาญก็เฮ็ดออกขาวโพดด้วยดีครับพี่น้อง อันนี้เป็น เชฟใหญ่ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่เป็นเชฟรองครับพี่น้อง
ดีสิ
ไก่ใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
น้องท่านได้ได้ติ
นี่ครับ กุ๊ก เชฟประจำครอบครัวครับพี่น้อง
ใส่ละอัน มา
สองคนครับอันนี้
ตะไคร้ไปเอาตะไคร้ก่อนตะไคร้เอานี่ก็ได้ดอกบ่ต้องไปเอาไกล
เสื้อสีฟ้านี่เป็น พ่อผมเองครับอันนี้เป็น เสื้อแขนยาวเป็นลุงครับพี่น้อง
มากันไหนก็ให้ทางเฮา
นะก็สิว่า บ่
นี่แหละเราได้เสียเปรียบ
เออเราเสียเปรียบมันนี่ล่ะ
เพราะว่าเราบ่ได้ปันผลหลาย
แม่นเราบ่ได้ปันผลหลาย ก็เราก็รู้อยู่ว่าเราบ่ได้ปันผลคนยืมมันเลยผลมันก็แม่นอยู่
เพราะว่าข่อยเป็นหลายบ่ได้ปันผลหลาย
แม่นของเรา ได้ได้อาจารย์ผู้ได้ยืมหลายจะได้หลายได้
เพราะว่าหักคุณ
เขาเขาหักคุณไปหลาย
หักไปคุณหลายแบบเขาให้ดอกกันคุณเดือนนะ
ย่านเขาโกงย่านนั้น
หอยนี่
ลาบไก่มันต้องกินกับอันนี้ครับคู่กัน
อันนี้สิ
หมักลิ้นฟ้าพี่น้อง นี่แหละครับแนวเข้ากันกับลาบไก่พี่น้อง เขาเราก็ขูดออกหอมๆพี่น้อง ต้มไก่พี่น้องต้มไก่
เอากับจิ๊บ เอากับจิ๊บ เอากับจิ้ม
ครบเครื่องพี่น้องโอ้ฝดดอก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 เป็นแต่แซ่บดี สมุนไพรย่างหลายเลย
ทับพี่เลย
พี่น้ำข่อย
ทับพี่ไปไหนบ่ทับพี่
ลาบไก่ สองโถหม้อบักใหญ่นึงกับซ้ำใหญ่นึงเลยพี่น้อง อันนี้สูตรขั้วเชฟป๊อปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่จาน
เออลาบไก่
เอาจานไว้นะแท้
อันนี้
เดี๋ยวตอนนี้
เอาเรียนมาใส่ติตา
อันนี้เชฟประจำบ้านพี่น้องนี่เชฟประจำบ้าน
กินนะ ไม่ใช่ดอกเบี้ย
สีสันหน้าเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ
ออกจากเฮียนเฮาก่อน
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดนี้นี่ตำหุ่ง
แซ่บขนาด จับเด้อ
โอ้ป่าเราเป็นผู้ตำครับ
เอาบ่แม่บาด
โอ้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮิมใส่ขนมจีนครับพี่น้อง
นี่
นี่ละ
แต่ว่าเพิ่นสิมาบ่
แก้มไปก่อนแก้มไปก่อน
จะเพิ่มท่าน
มันย้อนอยู่แต่ว่ามันยาก
ว่าหนังตานี่หนังตานี่มันปก
กับแก้มครับพี่น้องกับแก้มนี่อัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตำ
บ่เป็นบ่แซ่บแม่ป่า
น้ำพุ่งมา
ตำบักหุ่งก้อนลาบเป็ดแล้วครับพี่น้อง
ลงไปแล้ว มันบ่แซ่บได้เตี้ยลง ที่ลองปรุงน้ำกัน
เอาพี่น้อง เด็ดไปเทศไปครับลาบ ไก่พี่น้องต้มไก่ กิน แบบบ้านๆเนี่ยเฮาแบบ แต่พี่แต่น้องมีแต่พ่อลุงกับแม่ป้า กับหน้าครับกับตาพี่น้อง อ๋ออันนี้เป็น อันนี้เป็นวงของ ผู้ชายพี่น้อง
บอกว่าจะกินของเจ้าแหม
เดี๋ยวข้อก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยว
มีแล้วทุกคนจะมาซื้อนี่เลย ซื้อทงมาทำให้แล้ว
อันนี้เป็นของ ของป้าของ น้าของเอื้อยครับพี่น้อง
ภาษาผู้ใดผู้เป็นให้ส่ง ตีว่ามันเขต
โอ้ยกูไม่เป็นวาสนาที่ของกู อันนั้นเป็นคนหลายจากว่าว พูดอะไรมา พูดอะไรมาใครมันสิ
มาได้อครับมาได้อมากิน ลาบไก่น้ำกันครับพี่น้อง
เก่งจังเลยตื่นแล้วเก่งจังเลย ตื่นแล้วเก่งจังเลยใครจะพูดใครจะพูด ไหนนะพี่โอมนอนหลับหรือยัง
มันก็ดู
อันเดี๋ยวนะ
แต่ก็ข่าวเที่ยงมันจะขอใส่เก้าอี้ก็
ไอ้ปากแว่
ว่าเรื่องมือ
ตีปัน
บ่แม่นเขาไอ้ห้องนัดเขานัดเองเนี่ย
ยิ้มหน่อย
เขานัดมาเบิดไอ้ยิงเขาที่เขาเขาเขียนไหนเลย
จังสันนะว่าเรื่องมือ
เขาบ่เป็นกินใน
มือเดียวมือเดียวมันรุ่นมากกว่า
มันมันแต่ละคนบ่คือกัน
กันไม่เรื่องมันหลายเลย
อันนี้คิดมากไปพวกตายแล้วใส่ปีใหม่ว่ามันยากมันยากยากยากมันแล้ว
ตักใจดีนะลาบนี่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  อันนี้พอกินบ่บ่กินอันนี้กันครับครับบ่กินน้ำกันมันมันกินมันคือ
แม่มันเป็นแมว อันนี้เป็น
อันนี้ว่ากินข้าวเที่ยงก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะมันย้อนไปหาบ่ายแล้วครับพี่น้อง บ่ายกว่าๆแล้วพี่น้องอันนี้มีแต่พี่แต่น้องครับพี่น้อง
มันบ่เมีย
โอ้ผู้
เนี่ยเขาจะเมียมือ มันสิเมียกว่าไม่เมียหลังกูเพราะว่าสิแจกที่กับ
มันบ่เปลี่ยน
เออผู้ไปทางไกลขึ้นฮอดบ่เนาะเดี๋ยวบรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้อง
มันก็ไม่ทราบว่า
เลยไปกินยิบเก้าท่านว่า
ขึ้นมาเมื่อคืนว่าวันที่เก้าปีใหม่ตัวเนี่ย มันเร็วขึ้นแล้วว่า นัดใจกันนะ
ทางพุ่นกับเป็นทางนี้เป็นผู้ชายครับทางพุ่นเป็นแม่หญิงพี่น้อง
ก็เป็นความใจเนี่ย
นะ
เขาก็อยู่ใจเด้อ
ผู้ชาย โอ้ผู้ชายกับ
เอาก็อาจารย์พัก
ผู้ชายพยาบาลครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น
อยู่หันบ่แม่นนั่นไม่ได้โรงพยาบาลนำพ่อเรียกเป็นที่มีแต่พยานโอ้ยอ้อมที่บอลเด่น
บักกอบประทานดู
มันบ่แม่นเทศมันบ่แม่นอะไรตำบลคือ เอาไป เขาเริ่มเข้ามาแล้ว
นี่ครบครบครบทีมแล้วครับพี่น้อง ทางนี้เป็น
แต่ว่าให้เด็กน้อย
ฝ่ายผู้หญิงครับพี่น้อง ไปโซกันไปครับพี่น้อง
ละคนสูมันได้คนสูมันได้แล้วดิ
ต้องกดไงใส่
มันลงมาหยัง มันสิมาถึงมันสิตกเสียนะเดี๋ยวขึ้นไป
ลงมาเลย
ก็นั่นสิบ่ยอมได้
เจ้าดูหลายเลยเดี๋ยวนั่น
แขนกำกับมันกระจกว่าเด้อ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ สิได้ไป กินน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ ไป
ไปหน่อยไป
แซ่บน้ำเพิ่นแล้วเห็นเพิ่นแซ่บโอ้ก็อยากแซ่บน้ำเพิ่นพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ผมให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากว่าเขาเป็นกำลังใจนะครับคลิปแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย
มันมืดยัง
เราห้อยเปิดตัว
คลิปนี้ผมเอาท่ามีเราพี่น้องเด้อพี่น้อง
รุ่นนี้เขาอ่านแบบ
คลิปหน้าเฮาพบปะกันไหมครับพี่น้อง
ไม่หรอกข้อมูล
สวัสดีครับ